นี่ ใส่ถุงเท้านะครับ นี่ พร้อมไหมคะพร้อมไหม เหมือนเสียงดังๆหน่อยสิมัน
พร้อมค่ะ
พร้อมมากไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
โอ้พร้อมมากด้วยเหรอคะ พร้อมมากด้วยเหรอคะ พอดีไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ไหนยืนให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแหม อ่ะไหนยืนให้ป๊าป๊าดูตรวจความเรียบร้อยสิคะ ไหนยืนให้ป๊าป๊าดูตรวจให้ป๊าป๊าดูความเรียบร้อยหน่อย โอเค นี่อ่ะมาจุ๊บป๊าป๊าก่อนไป ทางนี้ หน้าผาก ป๊าป๊าหอมไม่จิกมั้ง ทางนี้ หน้าผาก หอมมือด้วย โอเค หอมไหมหอมนะคะ หอมนะหอมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคไหนอันนี้กระเป๋าอยู่ไหนคะ กระเป๋าอยู่ไหนคะถือไหวไหม ถือไหวไหมคะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วย โอเค ไป